ดูดวงชาวราศีมีน ดวงยักษ์กินเสือนะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งให้รีบทำสิ่งนี้นะผมด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อน ให้ท่านพบภัยลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะจ๊ะทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับโบราณโบราณเขาว่ากันแก้คุณไสยมนต์ดำนะพบภัยลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศ และพบคู่กับเหรียญพระปางปราบมาร ปางปราบมารสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ครับผมทักไลน์มามารคืออะไรเข้ามากระซิบข้างหูมารคือปีศาจครับมารคือเข้ามาแฝงในจิตของเราครับผมผีผลักบ้างแต่ไม่ใช่ผีผลักเขาเรียกมารมันเข้ามาสิงแล้วก็โดดลงมาเองมันนี่มันคือน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอแบบนี้พบปางปราบมารพบติดตัวไว้เหรียญพระปางปราบมารทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าดวงชะตานี้เป็นยังไงครับผมท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังเรามาที่หนึ่งได้ไหมได้ทำไมจะไม่ได้ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ การพลิกเปลี่ยนแปรผันพระราชาปักหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงอำนาจบุญบารมีวาสนารางวัลที่หนึ่งเป็นของคุณได้ไหมทำไมจะไม่ได้ นะครับอย่ามาอย่ามาดูถูกเหยียดหยามกันนะผมอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองด้วยนะผมบางคนดูถูกดวงชะตาตัวเองครับต้อยต่ำเหลือเกินผมมันต้อยต่ำผมมันย่ำแย่พูดซะตัวเองแย่ย่ำแย่ขนาดนั้นนะผมนะไม่ต้องมานะผมทำเป็นคนย่ำแย่ไม่ได้ด้วยอย่ามาหลอกตัวเองนะผมเพราะฉะนั้นดมูลบนเสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมถ้าท่านดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาแล้ว นะครับสิ่งต่างๆมันเป็นของท่านแล้วมีอำนาจแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วแจ็คพอตแล้วนะผมสิ่งเหล่านี้ท่านต้องรีบทำถ้าไม่รีบทำไม่ได้นะเขาเรียกว่าเบิกบุญมาใช้จนหมดปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมีดดาบปักลงมาเลยทันที พ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติมิตรสิ่งทั้งหลายเข้ามาทวงแน่เข้ามา ดึงต่างๆแน่ครับผมเองเราไม่ให้ดูดิพ่อโกรธแม่โกรธเราจะตีกันแล้วเราเราไม่ให้ดูไม่ไม่ไม่ให้พี่คนโตทำไมไม่แบ่งน้องทำไมไม่ช่วยนู่นช่วยนี่ ช่วยสิครับผมทำไมไม่ทำมีดดาบปักลงมาเต็มตัวดวงยักษ์กินเสือ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้เศร้าสร้อยหงอยเหงาดูตามรูปเลยเศร้าสร้อยหงอยเหงาเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวตกตำแหน่งดาบสองไขว้ต้องเลือกต้องตัดสินใจต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเหรียญใหญ่เบิ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาก็ Eight of Pentacles ก็รางวัลที่หนึ่งไง เอาแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้านทำไมจะไม่ได้อย่ามาดูถูกตัวเอง นะผมชอบว่าตัวเองไม่ชอบหมอซันไม่ชอบเลยคนชอบว่าตัวเองผมโคตรจนเลยอาจารย์ผมแย่มากหนูโคตรแย่จะตายอยู่แล้วตายไปเลย มันมันไม่ฮึกเหิมเลยมันจะดวงจะตามจะเปิดได้ไง ครับผมเพราะฉะนั้นในการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังท่านจะได้ถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ให้อุ้มเงินอุ้มทองเอาไว้ในมือแล้วดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะได้รับถ้วยทองด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์แล้วผมด้านท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขดวงชะตาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองดวงชะตานี้รีบแก้ไขในดวงชะตาและดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์นะผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทนะจ๊ะ นะครับผมนะครับหมอซันส่งคลิปให้นะจ๊ะนะครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆนะครับหมอซันทำคำทำนายเอาไว้นะครับผมทับนั่นรับฟังต่อกันยาวๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับผมดวงชะตานี้ต้องเอาจริงนิดหนึ่งนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาชาวราศีมีนประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีมีน เหมือนกับคลื่นลมในมหาสมุทรที่เริ่มเปลี่ยนทิศทาง พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างค่อยเป็นค่อยไป ดังสายน้ำใสที่ค่อยๆหาทางออกจากแหล่งน้ำเก่า ไปสู่ที่ใหม่ที่กว้างใหญ่กว่า ดวงดาวในเดือนนี้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า นี่คือเวลาแห่งการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป คุณจะรู้สึกเหมือนกับนักดำน้ำที่เพิ่งผุดขึ้นจากใต้ท้องทะเลลึก หายใจลึกๆ และเริ่มเห็นโลกด้วยมุมมองใหม่ที่สดใสกว่าเดิม ด้านการงาน การเดินทางสู่เป้าหมายใหม่ ในด้านการงาน เดือนนี้เปรียบเหมือนการเปิดหนังสือเล่มใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสที่น่าสนใจ ถ้าหากคุณเป็นพนักงานประจำ คุณอาจพบว่าตัวเองได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้น หรือมีโอกาสได้แสดงความสามารถพิเศษที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ ถ้าคุณทำงานในสายสร้างสรรค์ เช่น นักออกแบบ นักเขียน หรือศิลปิน เดือนนี้แรงบันดาลใจจะไหลเวียนมาอย่างต่อเนื่อง คุณอาจพบว่าตัวเองสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่น และแตกต่างจากที่เคยทำมาได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นนักออกแบบกราฟิก คุณอาจได้รับข้อเสนองานใหม่ที่ให้คุณได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ หรือได้รับการชื่นชมจากลูกค้าที่เห็นความโดดเด่นในผลงานของคุณ สำหรับผู้ที่ทำงานเป็นทำกินเอง หรือฟรีแลนซ์ เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการขยายเครือข่ายและหาพันธมิตรใหม่ คุณอาจได้พบกับคนที่มีวิสัยทัศน์ตรงกับคุณ และสามารถร่วมมือกันสร้างโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นได้ ลองนึกภาพว่าคุณเป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ แล้วได้พบกับเชฟที่มีความชำนาญในการทำขนมอบ การร่วมมือกันอาจทำให้ร้านของคุณกลายเป็นจุดหมายปลายทางใหม่ของคนในย่านนั้น อย่างไรก็ตาม คุณควรระวังการตัดสินใจเร่งรีบโดยเฉพาะในสัปดาห์แรกของเดือน พลังงานที่เข้มข้นอาจทำให้คุณรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในครั้งเดียว แต่จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนต้องใช้เวลาและการวางแผนที่ดี ให้เวลากับตัวเองในการคิดทบทวนก่อนลงมือ ด้านการเงิน การไหลเวียนแห่งความมั่งคั่ง ด้านการเงินในเดือนนี้ เปรียบเหมือนลำธารที่ค่อยๆไหลเข้ามาในสระน้ำของคุณ ไม่ใช่กระแสน้ำที่แรงและรวดเร็ว แต่เป็นการไหลเวียนที่สม่ำเสมอและต่อเนื่อง รายได้ของคุณมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างค่อยๆเป็นค่อยไป โดยเฉพาะจากแหล่งที่คุณอาจไม่ได้คาดหวังไว้ ถ้าหากคุณเป็นคนที่มีงานหลักและงานเสริม เดือนนี้งานเสริมของคุณอาจให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าที่คิด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณขายของออนไลน์เป็นงานเสริม คุณอาจพบว่าสินค้าของคุณเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น หรือมีลูกค้าประจำที่เริ่มแนะนำไปต่อยังคนรู้จัก สำหรับการลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม มากกว่าการลงทุนใหญ่ คุณอาจสนใจเรื่องการลงทุนรูปแบบใหม่ หรือได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ที่ทำให้คุณเห็นโอกาสในการเติบโตของเงินออมในระยะยาว อย่างไรก็ตาม ระวังการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงในช่วงกลางเดือน คุณอาจรู้สึกอยากซื้อของที่ไม่จำเป็น หรือใช้เงินกับกิจกรรมสันทนาการมากเกินไป การตั้งงบประมาณสำหรับความบันเทิงไว้ล่วงหน้า จะช่วยให้คุณควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น ในด้านหนี้สินและการจัดการเงิน เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการทบทวนแผนการเงินของคุณ ถ้าหากคุณมีหนี้บัตรเครดิต นี่อาจเป็นเวลาที่เหมาะสมในการปรับโครงสร้างหนี้ หรือหาวิธีการชำระที่เหมาะสมกว่าเดิม คุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากที่ปรึกษาทางการเงิน หรือพบวิธีการออมเงินใหม่ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ ความรัก การเดินทางแห่งหัวใจ สำหรับคนโสด การเปิดใจสู่ความรักใหม่ ถ้าหากคุณยังโสดอยู่ เดือนนี้เปรียบเหมือนการเปิดประตูใหม่ของหัวใจ ความรักอาจมาถึงในรูปแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน อาจไม่ใช่ความรักโรแมนติกแบบที่เห็นในหนัง แต่เป็นความรักที่เติบโตขึ้นจากมิตรภาพที่ลึกซึ้ง หรือจากการได้รู้จักกันในสถานการณ์ที่เป็นธรรมชาติ คุณอาจพบเนื้อคู่ในที่ที่ไม่คาดคิด เช่น ในการเดินทาง ห้องสมุด ร้านกาแฟที่คุณไปนั่งคนเดียว หรือแม้แต่ในกิจกรรมอาสาสมัครที่คุณไปช่วยเหลือสังคม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณชอบอ่านหนังสือ คุณอาจไปงานแสดงหนังสือหรือการบรรยายของนักเขียนคนโปรด แล้วได้พบกับคนที่มีความสนใจเหมือนกัน การสนทนาที่เริ่มจากหนังสือเล่มเดียวกัน อาจพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าที่คิด ในช่วงแรกของเดือน คุณอาจรู้สึกเหมือนกับนกที่เพิ่งออกจากรัง ต้องการอิสระและสำรวจโลกรอบตัว อย่าเพิ่งรีบมัดตัวเองกับใครคนใดคนหนึ่ง ให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักกับคนหลายๆคน และฟังเสียงหัวใจของตัวเองว่า แท้จริงแล้ว คุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ การใช้แอปหาคู่หรือการออนไลน์เดทในเดือนนี้ อาจให้ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจ แต่อย่าลืมที่จะระมัดระวังและใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ ความรักที่แท้จริงต้องใช้เวลาในการสร้าง ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน สำหรับคนที่มีคู่หรือมีคู่ครองอยู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในการเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างกัน เหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ที่ปลูกไว้นานทำให้ใบไม้เขียวขจีและดอกบานสะพรั่งมากขึ้น คุณและคู่ของคุณอาจพบกิจกรรมใหม่ที่ทั้งคู่สนใจร่วมกัน เช่น การเรียนทำอาหารใหม่ การไปเที่ยวสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน หรือการลองงานอดิเรกใหม่ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีความสดใหม่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทั้งคู่ชอบธรรมชาติ การไปเดินป่าหรือตั้งแคมป์ในช่วงสุดสัปดาห์ อาจทำให้คุณได้มีเวลาคุยกันอย่างลึกซึ้งโดยไม่มีสิ่งรบกวน การสื่อสารในเดือนนี้จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะพบว่าตัวเองสามารถเปิดใจแบ่งปันเรื่องส่วนตัว หรือความฝันที่เก็บซ่อนอยู่ในใจได้ง่ายขึ้น และคู่ของคุณก็เช่นเดียวกัน การสนทนาเหล่านี้จะทำให้ความเข้าใจระหว่างกันลึกซึ้งมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ระวังเรื่องใจร้อนในช่วงกลางเดือน คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดง่ายกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือคาดหวังให้คู่ของคุณเข้าใจสิ่งที่คุณคิดโดยไม่ต้องพูด จำไว้ว่าการสื่อสารที่ชัดเจนและใจเย็น จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้อย่างราบรื่น สำหรับคู่รักที่ได้รู้จักกันมานาน เดือนนี้อาจเป็นเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน การวางแผนการเดินทาง การออมเงินเพื่อซื้อบ้าน หรือแม้แต่การพูดคุยเกี่ยวกับการแต่งงานหรือการมีลูก การสนทนาเหล่านี้จะทำให้คุณทั้งคู่ รู้สึกมั่นใจในความสัมพันธ์ที่มีต่อกันมากขึ้น สิ่งที่ควรระวังและข้อแนะนำพิเศษ เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณอาจรู้สึกเหมือนกับสปันจ์ที่ดูดซับอารมณ์และพลังงานของคนรอบข้างได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ให้เรียนรู้การปกป้องตัวเองจากพลังงานลบ และหาเวลาอยู่คนเดียว เพื่อชาร์จพลังงานให้กับตัวเอง การฝึกสมาธิ การเดินเล่นริมน้ำหรือการทำงานศิลปะ จะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและมีสมดุลมากขึ้น อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเองให้ดี เพราะเมื่อคุณแข็งแรงดี โอกาสดีๆ ก็จะเข้ามาหาคุณได้ง่ายขึ้น สีที่เป็นมงคลสำหรับคุณในเดือนนี้คือ สีน้ำเงินอ่อนและสีเงิน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างสัญชาตญาณและความคิดสร้างสรรค์ของคุณ การใส่เสื้อผ้าสีเหล่านี้ หรือตกแต่งบ้านด้วยโทนสีเหล่านี้ อาจช่วยให้คุณรู้สึกมีพลังและมั่นใจมากขึ้น โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการค้นพบตัวเองใหม่สำหรับชาวราศีมีน เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ แต่อย่าลืมที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเองเป็นหลัก ความสุขและความสำเร็จจะตามมาเองเมื่อคุณเดินตามเส้นทางที่ใจบอก